หากเอ่ยถึงวายร้ายสุดไอคอนิกที่ครองใจทั้งแฟนคอมิกและแฟนภาพยนตร์ คงจะมีชื่อตัวตลก ฉายาฝันร้ายแห่งนครก็อตแทมอย่างโจ๊กเกอร์ผุดขึ้นมาแน่นอน การนำเอาตัวละครนี้มาตีความใหม่ ถือเป็นความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ของผู้กำกับ Todd Phillips ที่แทบจะทำทุกอย่างสวนทางกับภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่เรื่องดังๆที่ผ่านมามากมาย ด้วยการโฟกัสให้ตัวละครมีความสมจริงมากขึ้น และทิ้งความบ้าระห่ำตามแบบฉบับเดิมๆ และแทนที่ด้วยความดราม่าเข้มข้นที่จะพาทุกคนดำดิ่งสู่ห้วงลึกที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ซึ่งถือเป็นการเดินหมากที่ค่อนข้างเสี่ยง และสุดแสนอันตรายต่อค่ายหนังยักษ์ใหญ่อย่าง Warner Brothers ความสำเร็จของภาพยนตร์เรื่องโจ๊กเกอร์ถูกพิสูจน์ด้วยผลตอบรับที่ดีอย่างล้นหลาม ทั้งด้านรายได้และรางวัล โดยถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ถึง สิบเอ็ด สาขา ซึ่งส่งผลให้ผู้ที่รับบทสุด dark อย่างวาคีนฟีนิกซ์คว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมมาครอง และตอนนี้ความสำเร็จของโจ๊กเกอร์ก็ได้ถูกสานต่อสู่มหากาพย์ความโกลาหลครั้งใหม่ ที่ยิ่งใหญ่และดำดิ่งสู่ความดำมืดในจิตใจของชายผู้แตกสลายอีกครั้ง
Two years ago, the name Arthur Fleck hit Gotham like a hurricane. You want me to call you Arthur or the Joker?
การเชื่อมโยงระหว่างเรื่องราวทั้งสองภาคนั้นถูกถ่ายทอดผ่านตัวละครที่เปรียบเสมือนเป็นแรงบันดาลใจของชื่อภาค Folie à Deux ซึ่งเป็นชื่อโรคทางจิตเวชในภาษาฝรั่งเศส ที่แสดงถึงอาการประสาทหลอนของคนมากกว่าหนึ่งคน โดยจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากโจ๊กเกอร์และฮาร์ลีย์ควินซึ่งภาคนี้ได้เลดี้กาก้ามารับบทหวานใจคู่บุญเจ้าชายแห่งอาชญากรรม โจ๊กเกอร์จะไม่ต้องโดดเดี่ยวกับการเต้นคนเดียวอีกต่อไป เพราะ Harley Quinn เห็น Arthur Fleck หรือโจ๊กเกอร์เปรียบเสมือนแสงสว่างที่เข้ามาเติมเต็มความไร้ตัวตนของเธอ นั่นจึงทำให้เธอพร้อมจะเคียงข้างเขาและร่ายรำบทเพลงสุดโกลาหลสู่นครอันเสงเครงนี้
This music within him, it's messy, chaotic. It's expressing the complexity of love, and in a way it brings Arthur to life.
I am free!